มาเข้าป่า เข้าป่าแห้งป่าแล้ง มาส่องมองเบิ่งว่ามันสิพ้อเห็ด เห็ดมันปูบ่ เห็ดมันปูชุดแรกพี่น้อง ไปเบิ่งกัน ว่าสิเห็นบ่ มันเคยออก นี่ล่ะ เลาะนี่ล่ะ กะต่าก็บ่ได้ถือมานำ ถือแต่อันถุง มีดก็บ่ได้เอาอันเด้ พี่น้องนี่เด้ เห็นว่าก็ดี มันยังมีให้อยู่นี่เด้ โอ้ย ยุงมีตัวใหญ่ๆ เห็ดมันปู เห็นแล้วก็ต้องเอา นี่อุ้มหนึ่ง สองหมู่เท่านี้ล่ะคือ ตรงนี้ มันเคยออก ชุดแรกเด้นี่ แต่มันออกหลายๆ หม่องนี่ ดอกใหญ่อยู่นี่ ไปแก้วหนึ่งพอดี เอาดอกน้อยจ่งไว้ เดี๋ยวหามันอีก แม่มด เอาไข่แม่มด เอานี่เขาออก มันเหม็น เอาแต่ตรงนี้ไปกิน เห็ดชุดแรก นี่ไข่เดียววะ ไข่เดียวก็เป็นพี่น้องเนี่ย เข้าไป หอม หอม อันนี้กินเหม็นอยู่ เจอแล้วต้องเก็บได้เด้อจ้าเนี่ย บ่เก็บบ่ได้ บ่ได้ว่าทันหนอน เจ้าป่าหลาย เจ้าป่าเยอะ เจอแล้วก็ต้องเก็บเลย ฝนตกมานี่เจ้าป่ามากินเรียบ เดี๋ยวจะตอขอหลอกแค่แหละ โอ้ ตบยุงจักบาดก่อนเด้อ ยุงหลายอีหลี มีแต่ตัวใหญ่ๆ ฮ้อนก็ฮ้อน โอ้ย ตกใจเบิด นี่ ฮันเด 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 พี่น้องเบิ่งแน่ ฮันเด ดอกเห็ดข่อย อ่อน ช่วงนี้กินมันปูไปซะก่อน เห็ดเผิ้งหวานยังบ่ทันได้มา เออ นี่ จะได้แกงแล้วบาด บ่แม่นได้แจ่วได้บาดนี่ เก็บไปเก็บมาได้แกงซ้ำ พี่น้อง เก็บไปเก็บมาได้แกงซ้ำ เออ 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 ยังสิเออ ยุง โอ้ย เหลือไข่หนึ่ง ไข่แม่มด เก็บไปเก็บมาเจออีกแล้ว เจอไข่แม่มดอีกแล้วพี่น้อง นี่เด้ นี่ สองไข่ล่ะ เคลียร์อีก เคลียร์อีก ถุงมือก็บ่ได้ถือมานำ ก็คิดว่าสิได้เก็บเห็ดเด้อ คิดว่าสิมาส่องซื่อๆ ว่าสิมาส่องเบิ่งว่าซั่น เพื่อมันเห็ดออกพุ่น โอ้ เขาเหยียบไปเบิด นี่ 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 อ่ะ กลับขึ้นมายังพ้ออยู่ หม่องเจ้าของวางถุงทับตัวนี้ ยุงหลายอีหลีอีหลอ นี่ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เข้าบ้านตาข่อยเดี๋ยวเห็นน่ะ ไข่แม่มดอีกล่ะ เดี๋ยวข่อยเก็บเห็ดกลุ่มนี้ก่อน อันหางตาข่อยเดี๋ยวเห็นไข่แม่มดแป๊บโลดว่างั้น ถ้าเอาเห็ดตัวนี้ก่อน เอาเห็ดมันปูก่อนพี่น้องเนี่ย ได้ซื่อๆ มีดก็บ่ถือมานำ กะต่าก็บ่ถือมานำ ไอ้เนี่ยจะดึงถุงได้ซั่นเด้ คว้าได้ถุงผ้าอยู่หลังรถ สั่นแม่นบ่มีแนวใส่ โอ้ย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  หางตาข่อยไปฟาดถืกกันไข่แม่มดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้เบิ่ง เอ้า มือมาถืกอีกบัดนี้ บ่แม่นตาถืก มือถืกพร้อมบัดนี้ เนี่ยเด้ เคลียร์ไปเคลียร์มาถืกไข่แม่มดพร้อม นี่ไข่หนึ่ง นั่นนี่ เคลียร์ถืกเจ้าป่ากับพวกนั้น นี่บ่ได้ใส่ถุงมือ โอ้ นี่เด้ มีถุงมือในกระเป๋าเลย อันเด นี่ตัวข่อยตาข่อยเหลียวเห็นนี่ตัวนี้ ค้ำไปค้ำมาพ้อถุงมือในถุงพอดีพี่น้อง นี่เด้ ได้ละบัดมา บ่ย่านเคลียร์เลยบัดนี้ มันหนักกระเดียมมือปานใด ข่อยเป็นคนมักหนักกระเดียมมือเด้อ โอ้ย ไข่แม่มดหลายแท้ละ เบิ่งแน่ ได้หลายไข่แล้ว โอ้ย ตัวนี้เน่าละ เดี๋ยวเบิ่งโตยุงใส่ เบิ่งโตยุงอยู่แขนข่อยพุ่น มันโตใหญ่อีหลีเด้นี่ ไล่มันยาวๆ นี่ นี่ล่ะพุ่น นี่ตาข่อย ตาข่อยสาดพ้อตัวนี้ ไข่นี่ สองไข่เฮียงกันเขารออยู่นี่ ไข่แม่มดว่าซั่น นี่อีกบ่ นี่แต่ตัวมันเสียกออกเห็นบ่ โอ้ นี่เห็ดมันปู เห็ดมันปูไปนำเลย เนี่ย มันปูไปนำ ทับกันเบิดละเห็ดข่อย นี่ไข่หนึ่ง หลายไข่อยู่ตัวนี้ นี่ นี่เอาเนี่ย เอาตัวดำๆ มันออกเนี่ย ไปแกงใส่กัน อันนี้ มีไข่ให้พร้อม โอ้ย บริเวณนี้ได้หลายไข่อยู่ เห็ดเผิ้ง เอาเห็ดเผิ้งว่าซั่น เห็ดมันปู เคลียร์ไปเคลียร์มาพ้ออยู่ตัวนี้ เฮ้ย เครื่องถุงละแน่ เคลียร์ไปเคลียร์มาก็ดี เคลียร์ ได้แกงหนึ่งพอดีพี่น้อง มานั่งสืบเอาบรรยากาศเย็นๆ อยู่ริมทะเล เก็บเห็ดออกมาจากป่า ย่างไปเอา ว่ามันลงเล่นน้ำ แกงหนึ่งพอดี เดี๋ยวสิตัดตีนถ่า โอเค